กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ผมนายชัยธัช เพราะสุนทร สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอขอบพระคุณท่านประธานวุฒิสภาที่ให้โอกาสผมได้สอบถาม และขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านนวพรเจริญศรีที่ให้ความสำคัญแก่ภารกิจของวุฒิสภามาตอบกระทู้ถามในวันนี้ครับ ผมได้เสนอกระทู้ถามเรื่อง ความคืบหน้าโครงการสนับสนุนระบบโลจิสติกส์ภาคตะวันออกสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราของกระทรวงคมนาคม สืบเนื่องจากกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ได้มีแนวคิดที่จะก่อสร้างทางสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทรา และ เส้นทางเชื่อมโยง ส่วนส่งเสริมเครือข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนของจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความสมบูรณ์ทำให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าเป็น มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมถึงเพื่อรองรับการขนส่งระบบโลจิสติกส์ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา ที่จำเป็นที่จะต้องเดินทางผ่านจังหวัดฉะเชิงเทรา ไปสู่จังหวัดอื่นๆซึ่งสามารถที่จะส่งเสริมพัฒนาทางด้านการค้าการลงทุน ระหว่างเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงได้ดำเนินการศึกษาสำรวจออกแบบและกำหนดโครงการสนับสนุนระบบโลจิสติกส์ภาคตะวันออกสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้วยงบประมาณ 33,200 ล้าน โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการการก่อสร้างสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเชื่อมโยงระบบเครือข่ายการคมนาคมระหว่างกรุงเทพมหานครตามแนวถนนสุวินทวงศ์เส้นทางหลวงที่ 304 ถึงตัวเมืองฉะเชิงเทราไปสู่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยโครงการดังกล่าวมีลักษณะเป็นวงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทราระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตรรูปแบบของทางหลวงขนาด 6 ช่องจราจร โดยมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโครงการบริเวณทางหลวงหมายเลข 304 สุวินทวงศ์ฉะเชิงเทราบริเวณจุดตัดกับทางหลวงหมายเลข 365 แยกสตาร์ไลท์ โดยพื้นที่ที่มีแนวทางพาดผ่านประกอบด้วย 4 อำเภอได้แก่ 1 อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา 2 อำเภอคลองเขื่อน 3 อำเภอบางคล้า 4 อำเภอบ้านโพ มีงานที่สำคัญของโครงการได้แก่ 1 งานสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการ 2 งานสำรวจและเวนคืนที่ดิน 3 งานก่อสร้างทางหลวงโครงการ สำหรับงานก่อสร้างทางหลวงโครงการประกอบด้วย ทางหลวงขนาด 6 ช่องจราจรระยะทาง 50 กิโลเมตร สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงจำนวน 2 แห่ง สะพานข้ามทางรถไฟสายกรุงเทพฉะเชิงเทราจำนวน 2 แห่ง สะพานข้ามทางรถไฟสายฉะเชิงเทราอรัญญประเทศจำนวน1แห่ง ทางแยกต่างระดับจำนวน8แห่ง ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ถึง 2568 รวม 6 ปีเป็นจำนวนเงิน 3,165 ล้านบาท โครงการดังกล่าวได้มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณของแผ่นดินไปบ้างแล้ว ซึ่งความสำคัญและความจำเป็นเร่งด่วนที่จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรของจังหวัดฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก ตลอดจนยกระดับระบบโลจิสติกส์เขตพัฒนา พิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อันจะส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมในเขต พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และเป็นการเพิ่มรายได้ในภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการของประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้รายได้ประชาชาติเพิ่มสูงขึ้น ขณะนี้โครงการดังกล่าวยังไม่ได้มีการก่อสร้างแต่ประการใด ผมจึง เรียนต่อท่านประธานวุฒิสภาสอบถามไปยังท่านรัฐมนตรีดังนี้ 1. ขณะนี้รัฐบาลได้มีนโยบายให้ความสำคัญโครงการนี้ในระดับใด และจะมีการดำเนินโครงการต่อหรือไม่อย่างไร 2. ขอทราบความคืบหน้าของโครงการนี้ว่าอยู่ในขั้นตอนใด และคาดการว่าจะแล้วเสร็จเมื่อใด หากยังไม่สามารถดำเนินการต่อได้ มีปัญหาหรืออุปสรรคประการใด 3. ในปีงบประมาณ 2569 กระทรวงคมนาคมได้เสนอขอรับ งบการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี เกี่ยวกับโครงการนี้ไว้หรือไม่อย่างไร ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีได้ตอบกระทู้ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพอย่างสูงท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ฉันก็นางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านชัยธัช เพราะสุนทรสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดฉะเชิงเทราฉันต้องถือโอกาสประทานโทษด้วยนะคะที่กระทู้นี้ได้เลื่อนมาจากอาทิตย์ที่แล้วเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วมีการ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีการเปิดอภิปรายไม่วางใจท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันก็เลยต้องขอเลื่อนกระทู้ถามของท่านสมาชิกมาเป็นอาทิตย์นี้แล้วก็ต้องขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะเพราะว่ากระทรวงคมนาคมเองมีโครงการเป็นจำนวนมากในพื้นที่ของเศรษฐกิจ EEC แล้วก็กระทรวงคมนาคมจะได้ขยายความไปถึงความคืบหน้าแล้วก็สถานะของโครงการที่ท่านได้มีความห่วงใยนะคะขออนุญาตฉายภาพรวมของ พื้นที่ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราก่อนนะคะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอยู่ในพื้นที่ของเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าที่เราเรียกว่า EEC นะคะซึ่งมีผลถึงการเติบโตในเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในมิติของการเดินทางการขนส่งสินค้าแล้วก็ในเรื่องของปัญหาในขณะที่ความเจริญได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของการจราจรติดขัดโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทรานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชุมชนหนาแน่นแล้วก็มีข้อจำกัดด้านกายภาพนั่นก็คือไม่สามารถที่จะดำเนินการขยายการพื้นผิวจราจรให้สอดคล้องกับปริมาณของรถนะคะที่ใช้เดินทางไปมาโดยเฉพาะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะมีทางหลวงหมายเลขสาย304แล้วก็ทางหลวงหมายเลขสาย314ทางหลวงหมายเลขสาย315และเป็นทางหลวงหมายเลข365ซึ่งมีพื้นที่ การจราจรที่หนาแน่นมากค่ะ ฉันขออนุญาตขยายความไปที่ทางหลวงหมายเลขสาย305ค่ะก็คือเส้นทางทวินทวงศ์เป็นเส้นทางที่เดินทางจาก กรุงเทพมหานครจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปสู่8ริ้วไปสู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะซึ่งเดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลขสายหนึ่งคือทางหลวงสาย365เลี่ยงเมืองฉะเชิงเทรานะคะไปทางด้านทิศเหนือและทิศใต้เป็นทางเลี่ยงเมืองสายเดิมค่ะส่วนทรสาย304ค่ะท่านประธานคะพื้นที่ดังกล่าวมีปริมาณการจราจรสูงถึงนะคะรถที่ใช้สัญจรไปมามีประมาณ 51,000 คันมีสัดส่วนรถบรรทุกหนักอยู่ที่ 23% ค่ะ อีกทางหนึ่งก็คือทรสาย314มีปริมาณรถอยู่ที่ 53,000 คันค่ะสัดส่วนรถบรรทุกนะคะอยู่ที่ 58% ค่ะ ส่วนทร315มี รถที่ใช้สัญจรไปมาอยู่ที่ 32,000 คันต่อวันสัดส่วนรถบรรทุกหนักอยู่ที่ 41% รวมทั้งนะคะทรสาย365มีปริมาณจราจรอยู่ที่ 103,000 คันมีปริมาณรถบรรทุกอยู่ที่ 33% ค่ะซึ่งทางหลวงดังกล่าวนะคะเป็นการก่อสร้าง ในพื้นผิวจราจร 4 ถึง 10 ช่องจราจรซึ่งขณะนี้มีการขยายเต็มทางแล้วที่ฉันโชว์ภาพให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เห็นเพราะจะเห็นว่าบริเวณถนนทุกสายมีสัดส่วนของรถบรรทุกสินค้าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นสภาพถนนทางหลวงปัจจุบันนี้จึงมีความแออัดจากคำถามของท่านสมาชิกนะคะฉันขอขยายไปถึงในตัวเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีทางเส้นทางที่ใช้สัญจรไปมานั่นก็คือสาย304 315 314 แล้วก็365นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่วันธรรมดาเนี่ยการจราจรติดขัดยิ่งช่วงเช้าที่พี่น้องต้องเดินทางสัญจรไปมาแล้วก็หลังเลิกงานนะคะรวมทั้งในช่วงของเทศกาลต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพคนจากกรุงเทพเข้าไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็สู่ภาคตะวันออกนั่นก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้กระทรวงคมนาคมจึงได้มีโครงการก่อสร้างโครงการดังกล่าวค่ะท่านถามต่อว่านโยบายของรัฐบาลมีการ วางความสำคัญของโครงการดังกล่าวอยู่ในระดับใดนะคะขออนุญาตนำเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้ค่ะว่า โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะเราให้ความใส่ใจในทุกมิติของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแต่โดยเฉพาะความสำคัญในพื้นที่ของเศรษฐกิจ EEC ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในเรื่องของด้านเศรษฐกิจด้านการลงทุนและก็ด้านอุตสาหกรรมและเป็นแหล่งงานที่จะสร้างทั้งการทำงานแล้วก็เป็นแหล่งงานที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศนะคะรวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆที่จะส่งเสริมให้มีการขยายตัว GDP มวลรวมของการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะนะคะรัฐบาลเองได้เน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะจะเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นก็จะมีความเชื่อมโยงทั้งระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ของชาติ ยุทธศาสตร์ตามแผนแม่บทนะคะรวมทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แล้วก็ข้อสำคัญค่ะในปี 2566 ไปจนถึง 2568 นะคะรัฐบาลเองได้จัดสรรงบประมาณบูรณาการพัฒนาในเขต EEC จำนวน 10,000 ล้านบาทและอยู่ในคำขอของงบประมาณปี 2569 อีกจำนวน 4,400 ล้านบาทค่ะท่านประธานคะขออนุญาตฉายภาพต่อไปค่ะ ว่าโครงการวงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทรานะคะเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่อย่างที่ดิฉันได้กราบเรียนว่าด้วยถูกบรรจุอยู่ในแผนในการที่จะขยายช่องจราจรขนาด2ช่องจราจรนะคะ ประทานโทษค่ะเป็นขนาด6ช่องจราจรซึ่งอยู่ในระยะทาง50กิโลเมตรซึ่งเป็นที่รองรับการจราจรที่พี่น้องไม่ต้องสัญจรไปมาในบริเวณตัวเมืองแต่ใช้ทางเลี่ยงเมืองแทนอย่างที่ท่านสมาชิกได้ถามถึงนะคะซึ่งจะถนนเส้นทางดังกล่าวจะมีการก่อสร้างอยู่3ช่วงถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จนั่นก็คือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับผู้สัญจรไปมาที่จะเข้าสู่เส้นทางของโครงการ EEC ค่ะท่านประธานคะ ขออนุญาตฉายภาพให้เห็นถึง3ช่วงทางนะคะว่าวงแหวนรอบนอกเนี่ยค่ะเริ่มจากในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะเชื่อมโยงโครงข่ายของกรุงเทพมหานครไปที่สุวินทวงศ์ก็คือทลสาย304นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเชื่อมโยงไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งโครงการดังกล่าวก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ช่วยระบายรถไปให้พี่น้องเวลาต้องเดินทางกลับไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะท่านยังถามถึงความคืบหน้าขณะนี้นะคะว่าอยู่ในสถานะไหนและคาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่เปิดให้พี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปมาอย่างไรแล้วนอกจากนั้นท่านยังเป็นห่วงถึงว่าถ้าโครงการดังกล่าวในขณะนี้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะคะฉันขอเรียนถึงความคืบหน้าค่ะว่าความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อมของโครงการวงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทรานะคะซึ่งขณะนี้ได้มีการสำรวจนะคะและออกแบบรายละเอียดแล้วก็ขณะนี้ขั้นตอนสำรวจออกแบบรายละเอียดเนี่ยดำเนินการเสร็จทั้ง 3ช่วงแล้วนะคะโดยวางแผนการดำเนินการเป็น3ระยะนะคะโดยจะขออนุญาตรายงานระยะแรกก่อนนะคะอย่างที่ฉันฉายภาพให้เห็นนะคะระยะแรกนะคะก็จะเป็น เรื่องของการก่อสร้างวงแหวนนะคะระยะทางตรงนี้ก็คือ16กิโลเมตรนะคะจะจุดเริ่มต้นอยู่ที่โครงการทางหลวงหมายเลข304นะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้านะคะนอกจากนั้นนะคะแนวเส้นทางจะไปมุ่งลงไปทางทิศใต้เลี่ยงไปทางตะวันตกเฉียงใต้ตัดข้ามทางรถไฟสายฉะเชิงเทราสัตหีบแล้วก็ตัดกับทางหลวงหมายเลข315ช่วงตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนทรายอำเภอบ้านโพแล้วก็จะเลี้ยวขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะทางทิศใต้ของวัดเกาะซันจากนั้นเส้นทางจะสิ้นสุดที่จุดตัดที่ทางหลวงหมายเลขสาย314ก็คือฉะเชิงเทราแล้วก็บางปะกงค่ะ ในปีงบประมาณ 2570 ค่ะเมื่อโครงการดังกล่าวพร้อมก็คือ พระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินก็จะเสนอขอรับเงินเวนคืนที่ดินนะคะซึ่งจะมีการก่อสร้างในปี 2571 ค่ะท่านประธานที่เคารพคะ วงเงินก่อสร้างทั้งสิ้นในเฟสแรกก็คือในช่วงที่1วงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น 12,000 ล้านบาทแต่ปรากฏว่าเรามีค่าเวนคืนอยู่ที่ 3,500 ล้านบาทค่ะ ค่าก่อสร้าง 12,000 ล้านบาทค่าเวนคืนอยู่ที่ 3,500 ล้านบาท เราคาดว่าเราจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณปี 2571 ถึงปี 2573 นะคะโดยจะเริ่มก่อสร้างแล้วก็เปิดให้ใช้บริการในช่วงปี 2574 ค่ะ หันกลับมาดูช่วงที่2ค่ะท่านประธานคะ เป็นแผนการดำเนินการก่อสร้างนะคะทางทิศตะวันตกนะคะ ทางทิศตะวันตกก็จะมีการก่อสร้างในช่วงนี้ ระยะทาง 15 กิโลเมตรนะคะเริ่มต้นโครงการที่ทางหลวงหมายเลขสาย 314 บริเวณตำบลคลองประเวศนะคะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 304 นะคะที่ตำบลคลอง เนื่องเขตนะคะค่าก่อสร้างในเส้นทางดังกล่าวอยู่ที่ 7,100 ล้านบาทค่าเวนคืนอยู่ที่ 3,200 ล้านบาทแผนการดำเนินการในระยะที่2ค่ะอยู่ในระหว่างปี 2572 ถึงปี 2574 แล้วก็จะเปิดใช้บริการในปี 2575 ค่ะ ค่ะท่านประธานคะกลับมาดูระยะต่อไปคือระยะที่3ค่ะซึ่งการก่อสร้างดังกล่าวนะคะหมายเลขสายตรงนี้นะคะอยู่ที่ระยะทาง 20 กิโลเมตรค่ะจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 นะคะตัดกับทางหลวงหมายเลข 365 นะคะและแนวเส้นทางโครงการมุ่งไปทางทิศเหนือนะคะซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข 365 เป็นระยะทาง 3 กิโลเมตรจากนั้นนะคะ แนวเส้นทางดังกล่าวจะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตัดกับมาทางหลวงหมายเลขสาย 3200 นะคะฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวและตัดกับทางรถไฟ นะคะฉายฉะเชิงเทราอรัญญประเทศแล้วแนวเส้นตรงนะคะจะตรงไปทาง ถนนของกรมชลประทานตรงเขื่อนทดแทน น้ำบางปะกงนะคะทางเข้าวัด สมานรัตนารามจากนั้นแนวเส้นทางก็จะเลี้ยวขวามุ่งไปทางทิศใต้ตัดกับแม่น้ำบางปะกงนะคะซึ่งจะไปสิ้นสุดโครงการที่ถนนทางหลวงหมายเลขสาย304ในระยะที่3นะคะวางงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 8,400 ล้านบาทค่าเวนคืนประมาณ 3,300 ล้านบาทค่ะ แผนการดำเนินการในช่วงที่3จะดำเนินการต่อเมื่อนะคะเริ่มต้นระยะที่2หลังจากที่เรามีการเริ่มต้นในโครงการระยะที่2เสร็จในระหว่างปีเดียวกันก็คือจะเริ่มต้นในปี 2573 ไปสิ้นสุดที่ 2575 แล้วเปิดให้บริการในปี 2576 ค่ะซึ่งทั้งโครงการมีวงเงินก่อสร้างสูงอย่างที่กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านวุฒิสมาชิกนะคะว่า เนื่องจากนะคะความจำเป็นของการเวนคืนที่ดินขณะนี้ราคามูลค่าที่ดินมีจำนวนสูงขึ้นรวมทั้งเราต้องมีการก่อสร้างในจุดทางจุดตัด ระหว่างถนนต่างๆนะคะทำให้บริเวณตรงนี้จึงมีค่าก่อสร้างสูงแล้วก็จะต้องมีสะพานถึง8แห่งนะคะจุดตัดของถนนเนี่ยค่ะแล้วก็มีสะพานประทานโทษก็มีจุดตัดของถนน8แห่งและต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงอีก2แห่งค่ะ จึงทำให้โครงการในแผนระยะที่2และระยะที่3เนี่ย จะขึ้นอยู่กับผลดำเนินการโครงการในระยะที่1ก่อนนะคะซึ่ง จริงๆแล้วความพร้อมนะคะถ้าโครงการระยะที่1เสร็จเร็วเราก็เริ่มสามารถที่จะเริ่มต้นโครงการในระยะที่2แล้วก็ในระยะที่3ได้ทันทีค่ะท่านประธานคะขออนุญาตได้นำเสนอถึงปัญหาและอุปสรรคที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้มีความห่วงใยนะคะซึ่ง ปัญหาและอุปสรรคในขณะนี้ก็คือเรื่องของค่าเวนคืนค่ะนะคะเรื่องจากว่าที่ผ่านมา กระทรวงคมนาคมเองกรมทางหลวงเองเนี่ยเราได้รับค่าเวนคืนแต่ละปีเนี่ยประมาณ 5,000 ล้านบาท แต่ในปีเนี่ยเราก็จะมีค่าเวนคืนที่มูลค่าที่ดินตั้งแต่ตั้งโครงการจนกระทั่งความเจริญเข้าไปสู่ในแต่ละพื้นที่ทำให้ค่าเวนคืนเนี่ยราคาสูงขึ้นถึงแม้กระทั่งว่าบางทีพี่น้องประชาชนยินยอมที่จะยอมรับค่าเวนคืนแต่ผ่านมาสักระยะหนึ่งปรากฏว่ามูลค่าที่ดินดังกล่าวมีมูลค่าสูงขึ้นจึงมีการอุทธรณ์ต่อเจ้าของอุทธรณ์มาที่กระทรวงในการที่ไม่ยินยอมในการรับราคาครั้งแรกนั่นก็คือเป็นปัจจัยและอุปสรรคสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บางทีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นล่าช้าค่ะนอกจากนั้นค่ะวงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทรานะคะที่จะเป็นวงแหวนที่สมบูรณ์เนี่ยต้องใช้งบประมาณสูงถึง 37,500 ล้านบาทค่ะแล้วก็โดยจะเป็นค่าก่อสร้างประมาณ 27,500 ล้านบาท มาดูค่าเวนคืนเนี่ยค่าเวนคืนอยู่ที่ทั้งหมดทั้ง3ช่วงอยู่ที่ 10,000 ล้านบาทค่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือ 40% ของมูลค่าค่าก่อสร้างทั้งหมดก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังวุฒิสมาชิกนะคะบางครั้งเวลาพิจารณางบประมาณท่านจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกระทรวงคมนาคมได้งบตั้ง 240,000 ล้านท่านทราบไหมคะว่าขณะที่ 240,000 ล้านน่ะส่วนหนึ่งแทบจะ 40% นั่นคือเป็นค่าเวนคืนที่ดินสำหรับที่เราจะต้องขยายถนนขยายความจราจรทั้งหมดไปให้พี่น้องประชาชนนะคะขออนุญาตว่าเฉพาะโครงการนี้นะคะค่าเวนคืนอยู่ที่ 40% ค่ะดังนั้นนะคะจากด้วยข้องบประมาณที่จำกัดสำหรับการพัฒนาโครงการนี้นะคะยังจะต้องตั้งเรื่องของเร่งรัดในเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเตรียมความพร้อมของโครงการแต่ก็ขอให้ท่านสมาชิกอย่าต้องกังวลนี่คือยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคมนี่คือยุทธศาสตร์ของประเทศซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับทางกระทรวงคมนาคมว่าต้องเร่งรัดที่จะเริ่มต้นโครงการนี้ให้ได้นะคะนอกจากนั้นค่ะท่านยังได้มีคำถามถึงนะคะในปี 2569 เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมได้มีการตั้งงบประมาณอย่างไรนะคะซึ่งกระทรวงคมนาคมเองนะคะได้ขอรับงบประมาณนะคะในการที่จะจ้างที่ปรึกษานะคะสำรวจออกแบบนะคะสำหรับเตรียมค่าเวนคืนนะคะเตรียมความพร้อมนะคะในการออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินในส่วนของวงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้นะคะแล้วก็วงแหวนรอบเมืองฉะเชิงเทราทางด้านทิศตะวันตกค่ะ นอกจากนั้นค่ะท่านประธานคะเมื่อมติครม.นะคะ ในการตั้งค่าเวนคืนเนี่ยได้ผ่านมติครม.ไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปี 2568 ค่ะอย่างที่ฉันกราบเรียนว่าท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกสุริยะได้กำชับว่าโครงการนี้จะต้องได้เกิดขึ้นแน่นอนจึงมีการอนุมัติในมติของครม.ไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคมนะคะปี 2568 แล้วก็จะเข้าสู่การพิจารณานะคะ งบประมาณในช่วงของ ปิดสมัยวิสามัญนะคะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็คือช่วง28 29 30 นะคะปลายเดือนพฤษภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรจะมีการพิจารณารับหลักการวาระแรกนะคะหลังจากนั้นก็จะมีตั้งกรรมาธิการวิสามัญก็ขอฝากท่านวุฒิสมาชิกขอให้ผ่านร่างงบประมาณปี 2569 ด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะ สิ่งต่างๆที่ทางกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงเนี่ยได้ศึกษาโครงการดังกล่าวนะคะแล้วก็มีการวางแผนที่จะทำโครงการดังกล่าวให้สอดคล้องกับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจราจรในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการย้ายระบบสาธารณูปโภคเรื่องของการเวนคืนนะคะเราเองก็ได้มีการทำงานไปมีความคืบหน้าแล้วก็ได้ ท่านสุริยะเองนะคะวันก่อนก็มีการถามเรื่องนี้ก่อนที่ฉันได้มาตอบกระทู้ถามของท่านวุฒิสมาชิกท่านก็ได้กำชับว่าให้ไปตอบกระทู้ถามท่านสมาชิกแล้วก็คงต้องได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนชาวแปดริ้วให้ชาวฉะเชิงเทราให้ด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะสิ่งต่างๆที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็การพัฒนาโครงข่ายของคมนาคมเราเชื่อมั่นว่ายุทธศาสตร์ของการขยายโครงการดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศในโอกาสต่อไปค่ะขออนุญาตตอบทั้ง3คำถามของท่านวุฒิสมาชิกนะคะขอบพระคุณค่ะ
ชัยทัศน์มีไหมครับเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็ผมก็ ขอบคุณแทนชาวฉะเชิงเทราทุกท่านนะครับที่ได้รับความกระจ่างจากท่านรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ ผมนายชัยธัช เพราะสุนทรสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดฉะเชิงเทราขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านมนัสพรเจริญศรีที่ได้ตอบกระทู้ถามของผมและได้ให้ข้อเท็จจริงผลการดำเนินงานความคืบหน้าปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขการดำเนินการโครงการสนับสนุนระบบโลจิสติกส์ภาคตะวันออกสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราของกระทรวงคมนาคม ผมเห็นว่าหากว่ากระทรวงคมนาคมได้สามารถดำเนินโครงการได้สำเร็จลุล่วงตามแผนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์จะยังประโยชน์ให้แก่ราษฎรและผู้ประกอบการจากจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก รวมทั้งยกระดับระบบโลจิสติกส์ของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นและยังคุณประโยชน์ต่อการพัฒนาเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับราษฎร และประเทศชาติสูงขึ้นครับขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับครับเป็น